เจอ2รายแล้วผู้สูงอายุติดโควิด-19 หลอดลมอุดตันปอดแฟบทั้งสองข้างสุดท้ายเสียชีวิต หมอมนูญยกเคสผู้ป่วยสูงอายุติดโควิด-19 มีเสมหะเหนียวข้นแต่ไม่สามารถไอออกได้ทำให้หลอดลมอุดตันจนปอดแฟบทั้งสองข้างสุดท้ายเสียชีวิตเผยพบเป็นรายที่2แล้วภายในเวลา1เดือนวันที่ 25 พฤษภาคม 2566 มีรายงานว่านายแพทย์มนูญ ลีชเวงวงศ์แพทย์เฉพาะทางด้านโรคระบบการทางเดินหายใจโรงพยาบาลวิชัยยุทธ โรงพยาบาลวิชัยยุทธโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าผู้ป่วยหญิงอายุ 99 ปีมีโรคประจำตัวหลายโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะไขมันสูงสมองเสื่อมไม่พูดนอนติดเตียงได้รับ วัคซีน โควิดซิโนแวค1เข็มแอสตราเซเนกา1เข็มและไฟเซอร์1เข็ม มาโรงพยาบาลเมื่อวันที่9 พฤษภาคม 2566 ด้วยอาการไข้และเหนื่อย 2 วันระดับออกซิเจนที่ปลายนิ้วปกติ 98% ผล ATK บวกเอ็กซเรย์ปอดมีฝ้าขาวที่ปอดขวาด้านล่าง วินิจฉัยเป็นปอดอักเสบจากการติดเชื้อไวรัสโควิดให้ยา เรมเดซิเวียร์เข้าทางหลอดเลือด คนไข้มีเสมหะมากเหนื่อยมากขึ้นระดับออกซิเจนต่ำต้องย้ายเข้า ICU ให้ออกซิเจนชนิด high flow เอ็กซเรย์ปอดซ้ำเห็นปอดข้างขวาแฟบทั้งข้าง ญาติปฏิเสธใส่ท่อหายใจเพราะอายุมากแล้วได้ทำการส่องกล้องเข้าไปหลอดลมเห็นเสมหะสีขาวขุ่น ข้นปริมาณมากจนอุดตันหลอดลมด้านขวาหลังดูดเสมหะเอ็กซเรย์ปอดดีขึ้นให้ยาปฏิชีวะร่วมด้วยคนไข้ดีขึ้นชั่วคราวต่อมาปอดข้างขวาก็แฟบอีกอาการแย่ลงจนเสียชีวิตในที่สุดคนกลุ่มเสี่ยงอายุมากมีโรคประจำตัวหลายโรคอาจป่วยหนักและเสียชีวิตเมื่อติดไวรัสโควิดสายพันธุ์โอมิครอนลูกผสม XBB ลักษณะที่แปลกแต่พบน้อยมากในผู้ป่วยสูงอายุคือเสมหะเหนียวข้นปริมาณเยอะมากถ้าไอไม่ออกหรือไม่มีแรงไออาจทำให้หลอดลมอุดตันถึงขั้นปอดแฟบใน 1-2 วันหลังติดเชื้อ ผมเพิ่งเห็นผู้ป่วยสูงอายุมีปอดแฟบทั้งสองข้างเป็นรายที่2ใน1เดือนคนแรกอายุ 83 ต้องใส่ท่อหายใจและเครื่องช่วยหายใจ ดูดเสมหะท่อหายใจในที่สุดถอดเครื่องช่วยหายใจ รอดชีวิตกลับบ้านได้ ขอบคุณที่มาของข่าวจากไทยรัฐ .co.th